ปลูกไว้กินเล่นๆซื่อๆครับบ่คิดว่าเขาสิต้นใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องเก็บไปฝากหมู่ฝากพวกครับเฮากินบ่ทันครับ ผู้ใดขี่รถผ่านมาก็ ให้เก็บกินเบิดครับบ่ได้หวงครับพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินครับเฮาบ่ได้หวังว่าเฮาสิปลูกขายดอกนี่ล่ะสิ่งที่เฮาปลูกไว้บางเทื่อเฮาบ่ได้หวังผลอิหยังมันก็ให้ผลเฮา นะครับคือจังเฮาเฮ็ดความดีนั่นล่ะเฮาบ่ต้องไปหวังผลอิหยังครับจักมื้อหนึ่งผลก็สิตามกลับคืนมาหาหาเฮาเองครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนสิพามาเบิ่งต้นบักชมพู่ที่ปลูกไว้อยู่ข้างคลองครับพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพู้นล่ะอยู่ข้าง คลองพู้นล่ะครับ ย้อนลงไปทางสระครับพี่น้องครับอันนี้ที่เป็นคลองอยู่ข้างบ้านนะครับแล้วเป็นคลองชลประทานน้ำไหลครับ ครับมาเบิ่งครับ ขึ้นโอ้ย อ่อนซ่อนมาพี่น้องพุ่นนะ โอ้มีแต่พวกงามๆเลยพี่น้อง เอาอันนี้ปลูกไว้แบบเขาบ่ได้ดูแลอหย่างมากมายเด้อครับเด้อปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้จริงๆกว้างๆไปครับ น้ำก็บ่ได้หดนะครับหดแค่ปีเดียวนะครับ พี่น้อง เมื่อกี้ล่ะต้นบักอย่างไงครับ นี่โอ้ล้นเต็มดินก็มีครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตก นะครับ เบิ่งสิให้ลงไปเบิ่งสิพาลงไปเบิ่งอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง นะครับ โอ้เบิ่งสิล่ะมีแต่หน่วยงามๆครับ นะ อันนี้บ่ได้ปลูกขายได้นี่ ปลูกไว้กินเล่นๆซื่อๆครับ บ่คิดว่าเขาสิต้นใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้อง นี่ครับซื้อพันธุ์มาปลูกอยู่ตามตลาดนะยี่สิบบาท นะครับ ปลูกแล้วดูแลแค่ปีเดียวครับพี่น้องรดน้ำ แค่ปีเดียวครับคุณนะครับ เบิ่งจิล่ะ อืม เดี๋ยวสิเก็บไปฝาก หมู่ครับผม เก็บไปฝากหมู่ฝากพวกครับเฮากินบ่ทันครับ ผู้ใดขี่รถผ่านมาก็ ให้เก็บกินเบิดครับบ่ได้หวงครับพี่น้องเบิ่งจิล่ะ งามๆอืม นี่ครับให้มันซื้อเขากินนี่ก็ สี่หาหน่วยนี่ละยี่สิบบาทครับเพิ่นก็มาป่าเป็น เป็นชิ้นเป็นชิ้นใส่ถุงนะครับ อันนี้ปลูก ปลูกเองนี่สิบ่ค่อยอยากกินมันได้ดอก แต่คันได้ซื้อเขากินนี่คืออยู่นะครับมันบ่ค่อยหวานมันได้ดอกเนาะ อันที่เขาเอามาขายเนี่ยบ่ฮู้ว่าเขาใส่สารใส่ยา ฉีดยาฉีดหยังเขาก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขา ปลูกเองข้างคลอง นะครับบ่ได้ใส่สารบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ บางทีละล้นเต็มดินอยู่พี่น้อง โอ้ย เอาวันนี้ใส่เก็บใส่ถุงยางครับ จะไปฝากหมูยุ่น ของเฮ็ดงานครับพี่น้อง เอา โอ้ย กินบ่ทันครับ ผู้ใดขี่รถมาผ่านมากอะ มาเอาเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวโอ้มีแต่อันมีไงเลยพี่น้องพี่นะ เดี๋ยวแต่อ่อนซ่อนบ่ ครับ มันคือล่ะ โอ้ยต้นใหญ่แห้งพี่น้องตัวเห็นหน่วยใหญ่แห้ง พุ่นน่ะ เต็มถุงแล้วครับ อือ กินกินบ่ทันล่ะพี่น้องเลย กินบ่ทันเบื้องต้นลำต้นครับต้นใหญ่ๆครับ นี่ ปลูกแป๊บเดียวแหละครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้คลองครับ เวลานั้นฝนตกมาน้ำท่วมขึ้นมาครับน้ำท่วมขึ้นมานี่ก็ล้นขึ้นมาฮอดพี่ละนะครับช่วงที่น้ำไม่แห้งครับ ก็คือว่าเขาบ่ต้องเขาบ่ต้องหดเอียงเลยพี่น้อง เขาปล่อยธรรมชาติเลยตอนนี้ นะครับ เอาเดี๋ยวออกไปก่อนครับเอาเท่านี้ละ มันหลายโพด นะครับ กินบ่ทันนะครับเนาะผู้ใดขี่รถผ่านไปผ่านมาบางทีเขาก็มา ไอ เด็ดเอาอยู่บ่าวโจ้กับบ่ได้หวงนะครับพี่น้อง เบิ่งใส่เบิ่งงามๆหน่วยงามๆครับนะ นะอยู่ตั้งพี่ก็มีอีก พูดถึงเครื่องกระแมนได้ครับพี่นะ พูดเต็มเลยครับ อือต้นมันสูงอะแหละว่าสิตัดออกจังน้อยก่อนให้มัน เตี้ยลงมาจังน้อยครับจะได้เก็บง่ายๆคุณนะ เตียงจึงเครื่องอยู่ข้างล่างพี่น้องเลย เอา และก็พอได้อยู่ได้กินครับเพราะบ่ได้หวังว่าเขาสิปลูกขายดอก ปลูกไว้เพื่อผู้ใดอยากผ่านไปผ่านมากะมาเก็บกินได้เด้อครับเด้อพี่น้อง บ่ได้หวงหรอกครับผมนี่ อ่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับนี่ละสิ่งที่เขาปลูกไว้บางทีเขาบ่ได้หวังผลอิหยังมันก็ให้ผลเฮา นะครับคือจังเขาเฮ็ดความดีนั่นล่ะเขาบ่ต้องไปหวังผลอิหยังครับจากมือหนึ่งผลก็สิตามกลับขึ้นมาหาเฮาเองครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม